วันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่าย vlog กันอีกแล้ว เกี่ยวกับ community คนไทยที่จัดงานที่นี่นะครับ ก็มีชื่อว่างานสามัคคีเกมนะครับทุกคน
เพื่อนผมมานะครับคน
นั่งรถไฟมาครับจาก
จาก
กรุงเทพ
เย้ถึงที่นี่กี่โมง
ถึงที่นี่เก้าโมงเช้า
เย้จรวดปะเนี่ย สวย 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 อ่า แม็กอลิสเตอร์ปะเนี่ย แม็กอลิสเตอร์
ไง สวัสดีทุกคนครับ สวัสดียามเช้าอยู่กับผมซิดนีย์ตอนนี้ก็ใกล้จะแปดโมงนะครับเจ็ดโมงสี่สิบเก้าวันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่าย vlog กันอีกแล้วนะทุกคน vlog วันนี้ก็เกี่ยวกับ community คนไทยที่จัด งานที่นี่นะครับ ก็มีชื่อว่างานสามัคคีเกมนะครับทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขอตัวเดินทางนะครับ เราได้เตะที่สนามคริสตัลพาเลซแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปกับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะสายแหละขอตัว ไปงานสามัคคีเกมที่สนามคริสตัลพาเลซก่อนนะครับทุกคนเราเจอกันที่นู่นเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดู let's go
ทุกคนครับผมมาถึงสนามแล้วพร้อมเพื่อนๆชื่ออะไรฮะ เบคครับ นี่ทุกคนเรามาถึงแล้ว Crystal Palace National Sports Center ตอนนี้เราอยู่หลายคนจัด เนี่ยฮะคนไทยก็เริ่มมา นี่เต็มเลยเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักเอ่อน้องๆข้างในนะทุกคนน่าจะเจอคนรู้จักเยอะดูจากทรงแล้วนี่นี่เดี๋ยวพาไปเจอรุ่นน้องก่อนนี่ฮะรุ่นน้องที่เตะคนละสายกับผม
สวัสดีครับนี่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนครับ
ชื่อพีครับ
โอเคนี่ขึ้นไอจีขึ้นไอจีขึ้นมา
ไม่ตื่นไม่ตื่นครับ โอ้โห
เตะให้ทีมไหนเออกูลืมถาม
เตะให้นอตติงแฮมครับ
โอเคคนละคนละสาย
จะจะมาเอาแชมป์ครับ
เจอกันรอบแปดทีมฮะ
ให้กูผ่านก่อน
เจอได้เฮีย
ให้กูผ่านก่อนตอนเนี้ยโอเคครับทุกคน เดี๋ยวรอสักพักแล้วก็จะเข้าไปพร้อมน้องๆแล้วก็มึงเตะกี่โมงนะเก้า
เก้า
เก้าพี่
น้องเตะเก้าตอนนี้กี่โมงแล้วแปดครึ่ง
มาเชียร์ด้วยฮะ
อะไรนะ
มาเชียร์ด้วย
มหาลัยผมแม่งอีกยี่สิบนาทีมาเหลือเชื่อ
โอเค อีกยี่สิบนาทีมา ไม่บอก
เร็ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอเข้าไปข้างในกันครับแล้วเดี๋ยวดูว่าสภาพข้างในเป็นยังไงฝากน้องสุดหล่อผมหน่อยนะน้องพี
ฝากตัวด้วยครับ
ถึงแล้วเหรอ
เออกูถึงแล้ว เพื่อนผมมานะครับคน
นั่งรถไฟมานะครับจาก
จาก
กรุงเทพ
เย้ถึงที่นี่กี่โมง
ถึงที่นี่เก้าโมงเช้า
เย้จรวดปะเนี่ย รอเพื่อนผมอีกคนนะอันนี้เจมถึงแล้วทุกคน
อันนี้ยืนรออันนี้คือรอเพื่อนนะ
ใช่ เฮ้ย Yes เพื่อนผมมาอีกคนแล้ว เอามา Give me start โบอันนี้ครับทุกคนนี่ชื่อเฟรมนะฮะ อันนี้อยู่อยู่คนละทีมกับผมแต่ว่าผมฝากรองเท้ามันมานะฮะแล้วก็คือสามัคคีเกมนะครับไทย community ทุกคนจัดทุกปีละครั้งใช่ป่ะปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้ววะปี
เฮีย เวอร์จัด สามหมื่นล้าน
นี่
อะไรเนี่ย
สามหมื่นล้านกว่าครั้งสามหมื่นล้านกว่าครั้งกูตายเกิดกี่รอบโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเอ่อรอรอภูมินะครับก็เดี๋ยวน่าจะเข้าไปก่อนเจอกันครับทุกคนเจอกันข้างในเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างในมาให้ดูรองเท้ากูได้เลยเว้ย ไอโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วถ่ายให้ดูก่อนอันนี้บาสนะครับทุกคนซ้อมกันแล้ว
มีแบบ
เอ๊มีบาสมีแบดมีวอลเลย์บอลไม่คิดว่าคนไทยในอังกฤษจะเยอะขนาดนี้
นี่ นี่คือรวมตัวทางทางเกาะ
ทางทางเกาะอังกฤษ
ทางเกาะวันนี้เรา represent เชฟฟิลด์
ใช่ฮะวันนี้เชฟฟิลด์ก็เล่นให้ได้นะฮะ <laughs> ถึงถึงใจเราจะเชียร์ลิเวอร์พูลเชลซี
อ่า
นะฮะ
วันนี้เชลซีเตะด้วย
ใช่เหรอ
เจอเฮียแมนซี
โอ้โห ฝากความหวังกับเชลซีด้วยนะฮะ
ฝากความหวังด้วยครับผม
เออลิเวอร์จะได้จ่าฝูงเต็มตัวฮะ
จัดไป
อ๋อนี่สนามทุกคนเดี๋ยวจะให้คนต่อต่อซูมไปนะครับตรงนู้น
อ๋อต้องให้คนต่อสู้มา
แข่งแข่งกันอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะได้ชุดแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันไปเนี่ยครับทุกคนก็เริ่มเตะกันแล้วนะครับสองสนามเตะพร้อมกันแล้วก็เพื่อนผมมาแล้ว
สวัสดีครับ late ไปหน่อย sorry
ตอนนี้พีก็เตะอยู่นะทุกคนนี่ฮะน้องพีเรา เบอร์ยี่สิบเก้าโอเคเดี๋ยวรอดูครับว่าจะผลเป็นยังไง โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จบเกมแรกไปแล้วนะครับเสมอศูนย์ศูนย์แล้วก็เดี๋ยวจะไปเกมที่สองครับว่าจะเป็นยังไง
รู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังเกมแรก
ก็มีโอกาสได้ลุ้น
ใช่ครับ
คนคนนี้มีโอกาสได้ยิง
มีโอกาสได้ยิงสองลูกแต่ไม่เข้าครับผม
<laughs> เกือบไปแล้ว
เกือบไปเกือบไป เดี๋ยวรอดูกันแมตช์หน้า
นั้นน่าต้องโดน จัดไป
โอเคเดี๋ยวเราพักกันประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีเราจะไปแข่งต่อทุกคน
สวย
สวย สวย สวย สวย
โอ้ โห โอเคทุกคนก็ ไม่ได้ถ่ายเลยนะเพราะว่าเตะต่อกันเลยกระชั้นชิดเราต่อกันเลยนะฮะแล้วก็ได้พักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะเตะสามแมตช์แล้วผลเป็นไงบ้างฮะ
กระชั้นชิด ผมลงไปครับโดนไปสาม
<laughs> ผมลงทุกเกมโดนไปแปดนับแล้ว
ไม่แต่แมตช์หน้าแมตช์หน้าแมตช์สุดท้ายเราจะเอาจริงครับ
รวมรวม เราจะลุยกันสามคน
ถ้าเราถ้าเราชนะถ้าเราชนะมากกว่าสามลูกอาจจะได้เข้ารอบก็คือต้องชนะห้ามต่ำกว่าสามลูกและห้ามโดนยิงเลย
โอ้โหหนักเกินอะไอ้ห้ามโดนจริงเลยอะหนักสุดเลย
ต้องสามศูนย์ใช่ไหม
ต้องสามศูนย์แล้ววัดให้แล้ววัดให้ทีมอื่นเสมอ
เป็นไปได้อยู่มั้ง <laughs> มั้ง
ตอนนี้ก็คือเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะฮะก็
เก็บภาพบรรยากาศหน่อย
เออเนี่ยบรรยากาศทุกคนก็คนเยอะนี้
คนเยอะครับ
ดูดูภาพบรรยากาศ
เสียดายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายนะ
เสียดายไม่ถ่ายมวย ไม่ถ่ายมวย
ทำไมฮะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ผมไม่เห็นนะต้องถามซิด
บอกออกมาก็คือบอลลุงมาตุ้มกันเลย โอเคครับทุกคนก็นั่นแหละก็บรรยากาศก็คร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็จะถ่ายมาให้ดูอีกถ้าเข้ารอบก็ว่ากันอีกทีนะแต่ถ้าไม่เข้าก็ แยกย้ายฮะแยกย้าย
เดี๋ยวให้เจมโชว์ skill หน่อยให้เจมโชว์ skill หน่อย
ชิบหายแล้ว
โชว์ skill หน่อยครับ
เย้
มาร์คโชว์ skill ก่อนคนละที เฮ้
เอ้ย
ย อ่า อ่า แม็กอลิสเตอร์ปะเนี่ย แม็กอลิสเตอร์
เป็นไง บอกแล้วถ้าผมซ้อมกับทีมบ่อยๆครับผมน่าตัวตึงอันนี้ผมแบบผมมาช่วยเขา
โดนแน่ๆ อันนี้ไม่ได้ซ้อม
อันนี้ไม่ได้ซ้อมผมเลยเล่นไม่ค่อย
ผมมาเพราะแข่งเลยครับ
ไม่ค่อยเข้าทีมกับเขานะครับก็คือเขาให้มาช่วย
งั้น ซีซั่นหน้า
ไม่มีนะซีซั่นหน้า
เราจะได้
อ๋ออาจจะมีอาจจะมีแก้ตัวคือน็อตเกม
นอตนอตเกม
น็อตเกมนะทุกคนอาจจะไม่จัดปีนี้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ก็ปีหลังๆอาจจะได้เล่นนะฮะก็ฝากจัดเซาเกมด้วยนะครับ
เราต้องลงพี่โอมมาวันไหน
อมไหนครับ
พี่โอมยังโอม
เอ่อไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ครับ
มาไปแล้วปะ
ยัง
เคยมานานมาแล้ว
นานมากแล้ว
อ่ะฮะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปเล่นบอลแป๊บนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยววอร์มมาเล่นนิดนึงแล้วเดี๋ยวรอเตะตอนเที่ยงเที่ยงเที่ยงครึ่งประมาณนี้
จัดไป
โอเคเจอกันทุกคน let's go
มาร์ค ยิงนะ
บอลมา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  ไปหลอดไปหลอดเล่นไปหลอดเล่น เต็มโยนเต็มพี่เต็มเข้าไป
เฮ้ยสวย โอ้ยพี่สวย โอ้ สวย
เข้าไปเข้าไปนั่นแหละสวยครับ
สวยซิด ยากไปหน่อย ดูดบอลเฉย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายมี
เอาละครับพี่พี่เข้าแล้วครับจะหมดเวลาแล้วครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดจะให้บอลลนสวยเจ้า
ว่าไงครับผม
โอเคครับทุกคนก็
ออกมาจากสนามแล้ว
สุดท้ายเราไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่ได้เข้ารอบ แปด ทีม ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ New Experience ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง
แต่ว่ามี assist
ผมจัดไปหนึ่งครับ
หน้า
assist
หน้าประตูส่งผ่านบอลได้อย่างสวยงาม
อ่า
ตอนนี้อยู่ไหนครับบอกกัน
เอ่อ
ออกมาจากสนามแล้วเราถึงที่ไหนละ
ปารีสครับ
ปารีส
นะฮะ
อยู่ปารีสได้ไง
ดูฮะหอไอเฟล
อาจจะต้องซูมต้องวานคนตัดซูมนะเพราะว่าต้นไม้มันบังแล้วมาเตะที่ไหน
บัง คริสตัลพาเลซ
แต่ว่าออกมาเจอ
ปารีส อยู่ปารีส
ไอ้สัส
นะฮะทุกคนก็มีมุกนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าทุกคนอาจจะเห็นก็คือถ่ายแต่ในสนามนะเพราะว่ามันแข่งแข่งต่อกันเยอะ
อ่า
แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักนะทุกคนก็แข่งรวดเดียวเลยนะครับอันนี้ก็
แต่เพื่อนผมไม่ค่อยโฟกัสฟุตบอลเท่าไหร่วันนี้
วันนี้เพื่อนผมก็สกอร์ไปหนึ่งเหมือนกัน หนึ่งเบอร์
เออตัด
หนึ่ง account หนึ่ง account
ตัด ตัดออกตัดออก
หนึ่ง account
อันนี้ตัดออก เบคนะครับเพื่อนผมบอกว่าเดี๋ยวจะมีนอตเกมก็เดี๋ยวดูกันว่า จะได้ไปไหมทุกคนอาจจะถ่ายอะไรไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าแข่งรัวๆเอ่อไม่รู้ว่าจะได้แข่งแบบไทย community อะไรอย่างเงี้ยอีกอีกไหมนะก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะนี่ข้างหลังผมมาหอไอเฟลเห็นไหมทุกคน นี่ชัดละอันนี้ชัดละหอไอเฟลฮะก็สามัคคีเกมก็เป็นประสบการณ์นะทุกคนถามว่าผมสนุกไหมวันนี้ก็สนุกนะครับเพราะว่าแบบ ได้เล่นกับเพื่อนด้วยแล้วก็ได้เจอรุ่นพี่ใหม่ๆด้วยนะครับแบบว่าจากเฟสฟิลเขาก็ดูแลดีมากๆเลยนะฮะมีเสื้อแล้วก็มีน้ำมีอะไรให้กิน
มีเสื้อมีน้ำมีสาว
เออสาวไม่เกี่ยวฮะอันนี้สาวไม่เกี่ยวฮะหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็คงไม่ได้ทำอะไรก็คงไปดูบอลนะครับวันนี้ก็ สามัคคีเกมก็มีประมาณนี้นะฮะตามจริงมันมีกีฬาอื่นด้วยลืมบอก
เราลืมไปถ่าย
แต่ไม่ได้ถ่ายเลย
เพราะกีฬาอื่นแบบเด็ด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 เยอะเลย
กีฬาอื่นก็ อะอะไรเด็ดฮะ อ๋อ
skill กีฬาอื่นนี่คือโฉบเฉี่ยว
ก็ตามจริงสามัคคีเกมไม่ใช่แค่มีแค่ฟุตบอลนะทุกคนแต่ว่าแบบเราไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่าเราแข่งติดกันเลย
ใช่ถ้า ทุกคนอยากมาก็จะมีปอกเด้ง
อ่าสลาฟ
มีสลาม
โป๊กเกอร์ไอ้ไม่ใช่ฮะตามจริงก็จะมีอะไรบ้างวะมีแบดมินตันมีเอ่อบาสเกตบอลแล้วก็มีแชร์บอลด้วยนะฮะแชร์บอลหญิงนะฮะ
แต่แชร์บอลไม่เห็นเลย
จะยังไม่แข่งแล้วก็มีวิ่งนะทุกคนเออก็มีหลายกีฬาให้เราเลือกนะครับ
อ๋อ สามัคคีเกม
สามัคคีเกมนะฮะ
หรือถ้าอยู่ทางเหนือ
มีนอตเกม
นอตเกม
แต่ยังไม่เริ่มนะครับมันจะเริ่มหลังจากสามัคคีเกมแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณเบเกอร์ให้ผมไปหรือเปล่านะฮะ
นอตเกมเจ้า
เอ๊
แล้วถ้าเสาเกมเขาว่าไง
เอาเกมนี้ เฮ้ย
อีสานเกมเขาเรียกไง
เอออีสานเกมเด้อ เฮ้ยวันนี้เป็นไงฮะ
มาเชียร์บอลทีมเดียวเลยค่ะ
ทีมไหนฮะ ทีมทีมไหนฮะ
ทีมไหนครับต้องพูดให้ถูก
ทีมไหนฮะ
จำชื่อไม่ได้
โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วแล้วเดี๋ยวปิดคลิปเลยครับแล้วนี่ครับ ขอบคุณเพื่อนผมมากนะครับเบคนะครับ ไอ จี ก็อยู่ตรงนี้ <laughs> ไปติดตามได้แต่จีบไม่ได้นะทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปของผมนะ ทุกคนก็กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณแคร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Sydney Channel ขอตัวลาไปก่อนกับของเพื่อน สวีดัสสวัสดีฮะ แล้วเจอกัน vlog หน้า อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาเลย ไปละ บ๊ายบาย